สวัสดีครับบทวิเคราะห์ฟุตบอล soccer99 ครับประจำวันเสาร์ที่ 29 กรกฎาคมนะครับคัดกันมา 2 ตัว 1 ลีกนะครับไปเริ่มตัวแรกครับรายการสวีเดนออนสเวนคานนะครับระหว่างฮัคเคนเปิดบ้านพบกับเอฟบอกตัวนี้เนี่ยลงแข่งขันกันเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับตามเวลาบ้านเราก่อนจะไปรับชมเนื้อหาในวันนี้กันครับขอคนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้ผมและก็ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยครับสำหรับตัวนี้นะครับสถิติสามารถได้เคยเจอกันเนี่ยเป็นทางฮัคเคนชนะไป 1 และก็ทั้งคู่นะครับเสมอไป 2 นัดเลยล่าสุดฮะเป็นทาง F บอกเปิดบ้านแพ้ไป0-2ไปเรื่องฝั่งเจ้าบ้านตอนนี้ครับสถิติเกมหลังสุดทุกรายการชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ล่าสุดครับเสมอให้กับ KI คลาสวิกไปอย่างไร้สกอร์นะฮะสำหรับเจ้าถิ่นฮัคเคนนะครับภายใต้การทำทีมของแพ็กมัตเทียสครับฟอร์มในลีก 5 เกมหลังสุดพวกเขาเก็บชัยไปได้ 3 นัดนะครับความพร้อมก่อนเกมวันนี้เนี่ยจะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาแต่อย่างใดนะครับการจัดทัพเนี่ยคาดว่าเขาจะมาระบบ 4-3-3 โดยที่ 3 ประสานแดนหน้าจะวางโอลากามาราอิบราฮิมซาดิกและก็โมโมดูชอโก้นะครับลงล่าสกอร์ในเกมนี้ครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับเอฟบอกตอนนี้สถิติเกมหลังสรุปทุกรายการชนะ 4 และก็เสมอ 1 นัดฮะล่าสุดนะครับไปชนะกับเยอร์เกนมาได้0-4 เลยครับสำหรับฝั่งทีมเยือนนะครับกุนซือตอนนี้จิมมี่เทลินนะครับผลงานยังคงยอดเยี่ยมนะครับไม่แพ้ในลีกมา 15 นัดตอนนี้ครับรั้งจากฝูงของตารางนะครับสำหรับความพร้อมก่อนลงเตะนะครับพวกเขาเนี่ยจะไม่มีวิกเตอร์เวเดลครับบาดเจ็บเอ็นไขว้ก็แค่รายเดียวเท่านั้นนะครับการจัดทัพคาดว่าจะมาระบบ 4-3-3 แดนกลางเนี่ยจะวางเอมมานูเอลโบเตงนะครับคอยปั่นเกมสนับสนุน3ประสานแดนหน้าอย่างเจฟเฟ่ออกเกสคัตเพอร์ฟิกและก็เบิร์นฮาฟครับลงล่าสกอร์ในเกมนัดนี้ครับสำหรับตัวนี้แล้วนะครับทางด้านของฮักเคนเจ้าถิ่นเนี่ยพวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างยอดเยี่ยมชนะในรังมา 6 เกมติดต่อกันนะครับบ่งบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆส่วนทีมเยือนนะครับ F บอกพวกเขาก็เป็นทีมจ่าฝูงของตารางนะผลงานนอกบ้านยอดเยี่ยมนะครับชนะมา 7 นัดติดต่อกันสมฐานะเบอร์ 1 ของลีกในตอนนี้ครับ ในราคานะครับเปิดมาเสมอเจ้าบ้านยอมรับว่าเป็นราคาที่ไม่น่าเสี่ยงลงทุนด้วยเลยนะเพราะว่าโอกาสจบเสมอน่ะมีสูงมากๆแต่ในฐานะผู้วิพากษ์วิจารณ์แล้วเนี่ยขอเลือกอยู่ฝั่งทีมเยือน F บอกแล้วกันนะครับเพราะว่าพวกเขาเป็นทีมจ่าฝูงของตารางแถมมาเคนเพิ่งเล่นเกมกลางสัปดาห์ในศึกของแชมเปี้ยนลีกมาหมาดๆด้วยความฟิตย่อมเป็นรองผู้มาเยือนแน่นอนนะครับเกมนี้เลยมองว่าอยู่ฝั่ง F บอกเนี่ยมีโอกาสรับทรัพย์มากกว่านะครับคาร์สกอร์ตัวนี้ครับจบที่ F บอกเฉือนชนะไป1-0 เท่านั้นครับ และก่อนจะไปชมตัวที่ 2 กันนะครับสำหรับท่านไหนนะครับสนใจทีเด็ดเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้ามารับในกลุ่มกับเราได้นะครับแบบฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ไปต่อกันตัวที่2เลยนะครับอยู่กันในรายการเดิมสวีเดนออสเวนคานครับระหว่างเดกฟอร์ดครับเปิดบ้านพบกับบอมมาปอจคาน่าคู่นี้ลงแข่งขันกันเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะตามเวลาบ้านเราสถิติสามารถได้เคยเจอกันนะครับเป็นทางเดกฟอร์ดชนะทั้ง3นัดเลยครับล่าสุดครับเป็นทางบอมมาปอจคาน่าครับเปิดบ้านแพ้ไป1-2ไปดูฝั่งเจ้าบ้านดีกว่านะครับสถิติ5เกมหลังสุดทุกรายการชนะ1และก็แพ้ถึง4นัดครับล่าสุดไปแพ้กับนอคปิ้งมา1-0สำหรับเจ้าถิ่นนะครับภายใต้การทำทีมของเทรนเนอร์โทเบสซอนเบิร์กครับผลงานในลีก5เกมหลังสุดเก็บชัยได้แค่เกมเดียววันนี้ความพร้อมนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาการจัดทัพเนี่ยคาดว่าจะมาระบบ 3-5-2 ตรงแดนกลางจะวางโยฮัสมอร์เทสันครับรัสมุสเอิร์ธฟริกครับคอยปั่นเกมสนับสนุน2หัวงอกแดนหน้าอย่างเดียโกกัมโปสและก็ฟาชางอับดุลลานะครับลงล่าสกอร์ในเกมวันนี้นั่นเองส่วนทีมเยือนนะครับตอนนี้สถิติเกมหลังสุดทุกรายการชนะ2แพ้3นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะกับพามาบี้ไป1-0สำหรับบอมมาปอนจคาน่านะครับภายใต้การทำทีมของอันเดสเองเกสมาครับผลงานในลีก5เกมหลังสุดเนี่ยคว้าชัยไปได้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับความพร้อมก่อนเกมวันนี้ครับไม่มีตัวเจ็บตัวแบนแต่อย่างใดนะแถมยังได้กองหลังอย่างกุสตาฟแซนเบิร์กครับพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกด้วยคาดว่าวันนี้เนี่ยจะมาระบบ 3-4-3 ครับโดยที่3ประสานแดนหน้าจะวางออสการ์เพเทอร์สันวินเมอร์โอดิฟอนครับและก็โจฮัสสันอเล็กซานเดอร์ลงหน้าตะข่ายร่วมกันวันนี้ครับสำหรับตัวนี้นะครับเจ้าถิ่นเดเกอร์ฟอร์ดเนี่ยพวกเขาไม่ชนะเกมในบ้านมา4นัดติดต่อกันบ่งบอกชัดเจนว่าฟอร์มแผ่วลงไปนะครับแมตช์นี้เนี่ยเตรียมเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของบอมมาโบชคาน่าที่แพ้นอกบ้านมา2เกมติดต่อกันนะครับบอกเลยว่าฟอร์มของทั้งคู่เนี่ยพอๆกันเลยนะครับดูเลยราคานะครับเปิดมาให้เสมอทีมเยือนแนะนำว่าอยู่ฝั่งเจ้าบ้านดีกว่าเพราะว่าผลงานพวกเขาเนี่ยย่ำแย่แต่ว่าเดเกอร์ฟอร์ดเนี่ยได้เปรียบที่เล่นในบ้านและสถิติการเจอกัน4ครั้งหลังสุดก็เป็นทางเดเกอร์ฟอร์ดที่คว้าชัยไปได้ทั้งหมดดังนั้นเกมนี้มองว่าอยู่ฝั่งเจ้าบ้านนี่แหละโอกาสรับทรัพย์มากกว่านะฮะการสกอร์ตัวนี้ครับจบที่เดเกอร์ฟอร์ดเฉือนชนะไป1-0เท่านั้นครับก็จบไปเลยครับสำหรับวิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลกับ soccer99 ในวันนี้นะครับและตอนนี้นะครับทางเรามีโปรโมชั่นพิเศษครับสำหรับใครที่แจ้งว่ามาจากช่อง YouTube soccer99 นะครับรับเครดิตฟรี50 บาทกันไปเลยนะครับและสำหรับท่านไหนนะครับที่กำลังมองหากลุ่มฟุตบอลดีๆสักกลุ่มหนึ่งเอาไว้พูดคุยนะครับรับเครดิตฟรีๆเนี่ยสามารถเข้ามากลุ่มเดียวกับผมได้นะครับกดลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ